เนื้อสวยๆเลย เนื้อสวยๆหวานๆเลย นั่งรถทัวร์นะครับโอ้มาโรงพยาบาล สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้เนาะ วันนี้ จารย์สุขก็ได้หยุดเนาะหยุดงาน1วันครับไป หาหมอนะครับผมก็ ไป หมอนัดเรื่องที่ เป็นฝีนะครับที่ผ่าตัด เมื่อ เดือนสิงหาปีที่แล้วเนาะมันยังไม่หายดีนะครับ ซึ่งเป็นฝี กันสูตรนะครับผมฝีคันสูตรนะครับ ที่ก้นนะครับยังไม่หายดีวันนี้ก็เลยไปหาหมอก็เลย หมอก็ได้ชี้แจงเนาะ ว่าจะ นัดไปดู อาการอีกทีหนึ่งของวันที่ 29 นะครับ 29 แล้วว่าจะได้นัดผ่าอีกเป็นครั้งที่2ในวันที่ 3 เดือนกุมภานะครับผม ก็คืออาการนะครับมันจะเป็นแบบ แผลมันจะแผลเป็นแผลเล็กๆนะครับเท่ารูเข็มถ้าแผลเราปิด ติดกันนะครับมันก็จะบวมก็จะปวดนะครับจะมี บวมปวด นะครับมีน้ำหนอง ไหลซึมออกมานะครับนิดหนึ่งนะครับ ถ้าวันไหนน้ำหนองไหลออกมา มันก็ออกมาไม่เยอะนะครับ ก็จะไม่ปวดนะครับก็เลย ทำการรักษาอีกต่อเนื่องนะครับนับเป็นวันที่3นะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้จารย์สุขด้วยครับผม เดี๋ยววันที่3ทาง คุณหมอเนาะ ก็จะได้นัดผ่าอีกทีหนึ่งนะครับผม
อะไรกันเนี่ย
ได้ปลาครับได้ปลาวันนี้ ได้ปลา โอเคครับเราก็จะไป ดูกับข้าวกับปลาของเราเนาะ หลังเลิกงานมายามเย็น วันนี้จะเป็นกับข้าวเมนูสำเร็จนะครับ เมนูสำเร็จ เป็นปลาเผานะครับเป็นเมนูสำเร็จนะครับเราจะมากินข้าวด้วยกันนะครับกับจารย์สุขนะครับ ไปเดี๋ยวไปรับชมดูด้วยกันครับเดี๋ยวขออนุญาตหุงข้าวก่อนครับผม นี่ครับชุดกับข้าวของเราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นปลาเผาหนึ่งชุดนะครับ เป็นเมนูมื้อเย็นนะครับผม เมนูมื้อเย็นของวันนี้ส่วนฝั่งนี้ก็ได้ทำการ หุงข้าวเนาะเป็นข้าวเหนียวนะครับผม ข้าวเหนียวขอหกมาใส่บ้านนะครับเดี๋ยวมากินข้าวเย็นด้วยกันนะครับวันนี้ เมนูเด็ดอีกแล้วครับท่าน วันนี้เมี่ยงปลาเผาเนาะ มาแซ่บๆด้วยกันอีกแล้วครับผมน้อง อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปลงมือกันเลยครับผม ครับผมสวัสดีอีกรอบครับผมมากินข้าวกับจารย์สุขเนาะ วันนี้เมนูเมี่ยงปลาเผาครับผมเมนูมื้อเย็นเนาะ มาครับมาแซ่บๆด้วยกันเลยครับท่าน อนุญาตลองล้างมันออกก่อนครับผม เนื้อสวยๆเลย เนื้อสวยๆหวานๆเลยพี่น้อง โอ้โห ฟังนี้ก่อน เลาะออกเลยเลาะออกเลย เนี่ย อ่ะ เราไปเริ่มลงมือกันเลยครับ เนื้อปลาลงไป เนื้อปลา ขนมจีน นะครับขนมจีน เรา ใส่ไป น้ำจิ้มพี่น้อง ข้าวเหนียวด้วย สุดยอดเลย เนี่ยปลาเผาตัวงาม ช่วงนี้เมนูปลา จะเยอะๆหน่อยครับผม ช่วงนี้ นะครับผม สุดยอดเลยเนื้อหวานกำลังดีเลย ครับ ข้าวเหนียวร้อนๆ สุดยอดเนาะ แจ่ว สลัด ผักของเรา ใส่ไป ครับ น้ำจิ้ม โอเคครับผมคลิปนี้ กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผม คลิปนี้จารย์สุขต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ